สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักทุกท่านนะครับวันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนๆมา ซ่อมกานํ้าร้อนนะครับเป็น กานํ้าร้อนแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า มันช็อตแล้วไฟดับทั้งบ้านเลยว่างั้นเนาะแบบนี้นะครับ หลายคนก็ยังใช้อยู่นะครับร้อนเร็วแล้วก็ร้อนไวนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสายนะครับมีเขา ใช้เทปกาวแปะไว้ ลองดมดูมีกลิ่นไหม้นะครับ นี่ครับบริเวณนี้ฉุนมากแสดงว่ามันต้องไหม้บริเวณนี้ครับตรงนี้น่าจะใช้งานได้อยู่เพราะว่า ดมดูแล้วไม่เหม็นนะครับไม่เหม็นไหม้ เราก็จะมาเน้นซ่อม <coughs> ด้านล่างกันนะครับคือตัวนี้นะครับ ดับต่อไปเราจะมารื้อดูนะครับด้านในกันมีน็อตอยู่3ตัวนะครับรื้อเลยครับผม ถอดออกเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ก็ค่อยๆดึงออกมาครับผม
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดค่าฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
นี่คือด้านในนะครับ
ต้องสีฟันเทพไทยค่ะ
เทพไทยครับ ยาสีฟันเทพไทยใช้ลิตรเดียวปากสะอาด
5G นี่ช่วยบรรลุศักยภาพสูงสุดของทางด้านกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมามากเลยค่ะ
ข้างในไม่มี อะไร ผิดปกติเลยครับ
ถ้ามี 5G เราเข้าใจว่าจะให้เกิดการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ
นี่ครับเป็น 3 เรียกว่า3 สายเนาะ 3สาย
สำหรับประเทศไทยนะเรามองภาพว่า 5G นี่เป็นประโยชน์ต่อ
ก็ จะมีน็อตยึดอยู่ทุกตัว
sector อุตสาหกรรม sector เกษตรนะคะ sector ทางด้านเรื่องการแพทย์การศึกษานะคะซึ่งตรงนี้ที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศไทยได้สมบูรณ์แบบ
ครับ ดูสายไม่ขาด แต่ทำไมช็อต เหม็นครับเหม็นตรงนี้เลยอ่ะ
ตัว Industry 4.0 จะไปต่อไม่ได้เลยถ้าไม่มี
ก็
5G
เดี๋ยวลองวัดสายดูก่อนว่า
นอกจากเรื่อง speed ที่เร็วแล้วเรื่องทางด้าน low latency นะค่าความเร็วต่ำ
สายมันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับเราเอามิเตอร์ดิจิตอลมานะครับผมจะตั้งไปในย่านเสียงนะครับ
ทำให้เกิด IoT มาใช้ทางด้านตัวการผลิตได้นะคะ
แล้วก็ reset ไปในย่านเสียง
เราได้นำ 5G มาใช้ในหลาย ๆ sector ตัวเซนเซอร์ต่างๆทางด้านตัวโดรนต่างๆที่เอามาใช้ทั้ง
นี่ครับมันจะดังตี๊ดครับเวลาเรา โอ้เกือบขาดแล้วครับนี่
security ต่าง ๆ นี่คือเราใช้ 5G มาเป็นองค์ประกอบของธุรกิจของเราทุกอย่างเลยค่ะ
ทรูขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมผลักดันทุกๆ ภาคส่วนสร้างปรากฏการณ์อัจฉริ
ครับผมก็เอาปลายสายฝั่งไว้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไว้ฝั่งครับ
รอบรองชนะเลิศครับเป็นคนที่สองครับ
ฝั่งนี้ ไม่ขาดนะครับก็ลงมาอันที่สองนะครับ
เดวิดเพล ท็อปจันครับพงศกรทอง
อันที่สองก็ไม่ขาดนะครับลองไปสายดินครับวัดไปสายดินกลางๆนะครับ
ถ้าเป็นลูกจันทร์เข้าไปก็ถือว่า
สายดินก็ไม่ขาดนะครับแสดงว่า
เมืองเพชรบุรี แมนก็อย่างที่บอกครับเป็น
สายหลุดตรงไหนแล้วครับ
นักสนุกเกอร์
สายไม่ขาดนะ
หนุ่ม สมมติปีนี้ก็ 32
สรุป ให้ฟังคือหม้อเสียครับผมเมื่อกี้เราวิเคราะห์ว่าหม้อยังดีอยู่เนาะแต่นี้
วันนี้ครับ แฟนสนุกเกอร์สนุกเกอร์
ผมดูแล้วหม้อน่าจะไปบ้านเก่าแล้วครับผม
ติดตาม เชียร์สองหนุ่มไทยนะครับ
จะเป็นแบบนี้เนาะ
นพพลแสงคำเล่นรอบขาขวาครับ
เดี๋ยวจะรื้อตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่า มันเป็นแบบไหนนะครับ ครับพอดึงออกมาครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น
พงภาคพจน์
คล้ายๆกับฮีตเตอร์นะครับตรงนี้ฮีตเตอร์
ทาง
ตรงนี้เป็นไฟ
มีเหลี่ยมนะมีเหลี่ยม
ไม่มีฟิวส์นะครับต่อตรงเข้าไปในนี้เลย
ก็ดูจากตรง
ก็ดูด้านในระเบิดไปแล้วครับเนี่ยไหม้ไปแล้ว ก็ ชุดนี้เสียนะครับ ชุดนี้น่าจะเสียแล้ว เพราะมันแตกมันระเบิดไปแล้วครับผมนี่ครับ ก็น่าไม่น่าใช้ได้แล้วครับ น่าจะ
เกมนี้สำคัญนะครับ
กลับบ้านเก่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
น่าขึ้น 3-1 นี่
ไปกันที่นี่ครับนี่ครับ
น่าเสียดายก็
พองัดออกมาเสร็จนะครับ
เอฟนครนายกนะครับ เคยพุ่งขึ้นมาถึงอันดับ 19 แต่ตอนนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟ
น่าเป็นห่วงนะครับ
220 นี่ก็ 220
อันดับนี้ตกไปที่ 57
เสร็จแล้วก็มาต่อคร่อมให้ แสงสว่างกับไฟสแตนบาย
เหนียวต้องฝีทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่า
แล้วอีก
ถ้าสิ้นสุดฤดูกาลนี้
2 เส้นนี้นะครับ จะขึ้นไปที่สวิตช์
อันดับ
เวลาเราปิดเปิดมันจะติด
เกิน 64 นี่ก็ต้องหลุดจากการเล่นอาชีพ
พอความร้อนได้ที่มันก็จะตัด
เอฟก็ต้องพยายามเอารายการที่เหลือนะครับพยายามต้อง
นะครับ มันน่าจะมีเซ็นเซอร์อยู่บริเวณนี้
ผ่านให้เข้ารอบ
ประมาณนี้
ลึกๆให้ได้นะครับ
ครับเซ็นเซอร์น่าจะอยู่ตรงนี้
หรืออย่างน้อยก็ต้องผ่านรอบ 128 มาก่อนเพื่อจะได้แต้ม
พอตัวเซ็นเซอร์มันน่าจะเสียนะครับ สายสีแดงนะครับสังเกตสายสีแดงสองเส้นนี้นะครับมันจะมาโผล่ สองขดที่วงไว้ครับ
ล่าสุดน้องเอฟก็ตกเสีย 9
วงไว้นี้นะครับมันจะไปล็อกกับเจ้าเดือย
แพ้ 5-0 เลยนะครับ
ข้างในสองอันนี้ครับนี่ เหลืองๆนี่ เหมือนกับว่า
นี่ครับรายการนี้ครับที่กำลังจะ
พอเราใส่เข้าไปปั๊บนี่
รายการยูโรเปียนมาสเตอร์
ไอ้วงกับเดือยมันจะ ถึงกันนะครับนี่พอใส่เข้าไปวงกับเดือยมันถึงกัน พอวงกับเดือยถึงกันไฟก็วิ่งเข้า ตัวนี้ นี่ครับตัวฮีทซิงค์ความร้อนนี่ครับ ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับมันก็จะไม่ร้อนครับเพราะว่า เปิดสวิตช์เสร็จไฟมันก็จะครบวงจรตรงนี้ มันเกิดอาการร้อนขึ้นเนาะ ทีนี้ ที่มันช็อตนะครับตรงนี้มันไหม้เนี่ยนะ มันเป็นแค่ตัวตัดวงจรมันเสียนะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้ ถ้าไฟวิ่งเข้าสองเส้นนี้ก็คือฮีทซิงค์ร้อนกาน้ำร้อนก็ร้อนนะครับ
ว่าจะสกรูไปกินน้อง
สำหรับเครื่องนี้เนาะ ตัวตัดมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย
ดูแล้วน่าจะได้ดำ
คล้ายๆกับเตารีดนะครับ
ที่ ก็กระแทกเข้าชิ่งนิดเดียว
พอเกิดความร้อนสูงปั๊บตัวนี้จะเด้งออกนะครับ มันเด้งออกเพราะว่ามันอยู่ สายนี่ครับ ข้างหนึ่งมันจะวิ่งเข้าไปตรงนี้ วิ่งเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันจะต่อ
ได้ดำใต้คานครับ
นี่โอเคผิดครับตรงนี้ มันจะวิ่งเข้าไปนี้ครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยพอร้อนเสร็จนะครับมันจะทำให้ ไอ้ทองเหลืองมันดีดออกนะครับแล้วก็มันจะตัด
ได้เกมนะครับยุทธภพ
วงนี้กับวงนี้นะครับไปอยู่ อย่างละเส้นนะครับวงนอกอยู่เส้นนี้วงในอยู่เส้นนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันดู เวลาเราวัดนะครับ ไอ้ที่มันไม่ติดเพราะว่า มันช็อตไหม้นะครับทีนี้ ไฟ220นะครับเราก็เอาตรงนี้ เส้นหนึ่งจะเข้าวงไหนวงหนึ่งอะ เส้นนี้ขาดนะครับ ดูอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้ไม่ขาดวงนอกไม่ขาดนะครับแต่ วงในนี้ขาดไปแล้ว นะครับวงในนี้เส้นนี้ขาด ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราจะ ทำให้มันใช้งานต่อได้ไหม ชัวร์ครับ ได้แน่นอน ทีนี้ เราจะทำไง ก็ง่ายๆนะครับ เราก็เอาแผ่นทองแดงนะครับนี่ วิ่งมาชนไว้ตรงนี้ เป็นการต่อตรงไว้เลย แต่ในที่นี้นะครับการต่อตรงนะครับพอเวลามันร้อนเสร็จเราต้องปิดสวิตช์ครับมันจะไม่ดีดลงเองเพราะว่าไอตัวตัดความร้อนมันเสียไปนะครับ
ก็ถือว่าแข่ง
เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนได้ดูกัน ต่อตรงเหมือน ต่อฟิวพัดลมนะครับไม่ต้องผ่านตัวตัดนะครับ นี่ครับผม
มันปู
นี่ครับผมเอาเชื่อมตัวนี้นะครับมาต่อ
บารมีของเจ้า
ตรงนี้นะครับโดยการใช้ตะกั่วนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ด้านนอกนี้ครับ วงนอกนี้ครับนี่วงใน คนละเส้นกันนะครับวงนอกกับวงในนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ
การไม่ดีเดียวเนี่ย
นี่ครับผมต่ออย่างนี้
แข่งกันปู
มันเป็นแผ่น
สายเนี่ย
ทองแดงนะครับต่อจากสายแดงนะครับ
เลยโยนไป
เข้าไปไว้ในวงนอกนะครับตัวนี้ นะครับ วงนอกกับวงในนะครับมันจะล็อกกันอยู่ นะครับอันนี้เหลืองๆสองฝั่งครับนี่ ครับ มันจะสัมผัส อันนี้สัมผัสอันน้อยอันเล็กนะครับอันนี้สัมผัสอันใหญ่ นี่ครับเวลามันใส่กันจะใส่เงี้ย นะครับมันจะซุบเข้าไปเงี้ย เดี๋ยวเราลองประกอบดูนะครับ <coughs> ครับเหมือนครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ <coughs> นี่ครับมันจะมีกิฟล็อกสามอันนะครับด้านข้างเหมือนล็อกแกนพัดลมนะครับใส่เป็นตำแหน่งเดิมนะครับ
หนักเบาไปนิด
เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวครอบนะครับมาสวมเข้าไปเหมือนเดิม ตัวที่เราเบิกกีนะครับอย่าให้ถึงโครงนะครับเพราะว่าตัวนี้จะ
ต่อเบรก
ถึงโครงไม่ได้นะครับนี่ครับเราต้องดูให้ดีๆนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยครับทีนี้ ไอ้เจ้าหลอดไฟนี้มันขาดนะครับเนี่ยมันไม่ติด ก็ตัดออกเลยครับ ผมก็ไปได้ หลอดไฟ หม้อข้าวนะครับเนี่ยนะครับ เอามาใส่แทนนะครับก็มีอาคุมอยู่220เข้าไปเลยครับผม งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ มันมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ
ธวัชชัยไปออก
ครับนี่ผมใส่น้ำเข้าไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
ดูเวียนข้างในดีนะครับทศวงศ์เห็นแล้ว
ถ้ามันร้อนแล้วเราก็ค่อยมาดูกันว่า
ไม่แม่นติดธนพัฒน์เราไม่ผ่านเท่าไหร่นะครับตรงนี้
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กครับผม
ถือว่าภูมิพลมาด้วย บุญประจันทร์ได้ซัดแล้วติดทศพัฒน์แล้ว
ตอนนี้ไฟมันไม่ขึ้นนะครับ
ได้ของทาง
เพราะว่าผม
ณัฐวัฒน์
เอาหลอดไฟออกนะครับลอง
เปิดบอลไม่ทันครับบอลออกข้างเปิดทุ่มของลาวแล้วเราก็ต้องอั้นไม่ให้ไล่มาได้ก่อนจบครึ่งแรกนะครับ
แกะดูครับ เปิดวิกครับ
ใช่ครับก็เป็นสกอร์ที่เราจะได้เปรียบนะครับโดยเฉพาะกับ เกมรอบรองที่ แพ้แล้วตกรอบเลยนะครับความกดดันอยู่ที่เราแน่
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณไม่เกิน
พุทธวงศ์
คิดว่าไม่เกิน3 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อน
ดูในช่องดูไอเกมเลยนะครับ
ครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ที่กด
หลอดไฟมันขาดนะครับผมยังไม่ได้เอามาใส่ต่อหลอดไฟหม้อข้าวอะไรครับ2
บอล ล้นไปหน่อย
เส้นแล้วก็มันจะติดเลย เวลาปิดเปิดนะครับ เราต้องคอยดูนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ตัดนะครับเราตัวตัดออกปิดเปิดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้
เกมครึ่งแรกที่ ดู ร่มลมตกเลยนะครับ
นะครับ
ก็อุณหภูมิที่
เดี๋ยวเราจะเปิดดูก่อน
สเตเดียมนี่30 องศานะครับ
ข้าวดูก่อน
ในเวลาก่อน 17 นาฬิกา
เพื่อนๆจะเห็นว่า
บอลยาวมา
ควันมันเริ่มออกมาแล้วครับนะแสดงว่า
คุณประจักษ์ร้อย เละที่เราดักได้ครับ
น้ำมันร้อนแล้วครับ
โอ้ฟาวแล้วครับ ไม่เอาสินค้า
ไฟคือดับ
เลยครับ
ครับ
ตัวซ้ายของอยู่
ครับผม นี่ครับผม
เปลี่ยนให้
เราบอกว่า
รอบอลแล้วครับ
ก็ เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ซ้าย
อันนี้ผมใส่ฟิวส์3 แอมป์นะครับ
หาช่องไม่มีช่องไปต่อ
ไฟเกินนะครับ ก็ปลั๊กขาด
แต่จ่ายไม่เชิง
ไฟปลั๊กนะครับ
ว่า
มันขาดนะครับตัวนี้ครับฟิวขาด
โอ้โห
เดี๋ยวใส่ใหม่ครับผม เพราะว่ามันกินไฟ
ยัง นะครับ
เยอะกว่า3แอมป์นะครับ มันก็เลยทำให้ฟิวขาด
ยังล็อกซ้ายอยู่นะครับ
อันนี้ก็น้ำก็ร้อนปกตินะครับก็เอาไปใช้งานได้ต่อนะครับ
10 นาทีแรกกำลังจะจบนะครับ
นี่เห็นควรไหมครับ
เป็นเกมที่ เราถือว่าได้ประตูสำคัญเลยนะครับเพราะว่า
นี่ครับควรออกแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ
ที่เราเองก็ยังดูยังรักการ
วิธีการก็คือเราเอาตัว
บอลลงมา
สวิตช์ที่มันร้อนแล้วมันจากนะครับ
เป็นอนุสักดิ์เก็บได้ครับ
มันไปช็อตกันนะครับ เราออกแล้วก็ต่อสายตรงเข้าไปครับ
ให้กับธวัชชัย
ก็คือ
มาสอนณรงค์ศักดิ์
ไฟ 220 ต่อเข้าไปตรง
ธวัชชัยได้ ธวัชชัย
ขั้วตรงนี้ครับนี่
ได้
จะมีขั้วกลมๆอยู่
ตรงนี้ว่าอะไรครับไม่ฟาวด้วย
เสร็จแล้วเวลาเราเปิด
เป็นธวัช
ใช้งานแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ พอมันร้อนเสร็จเราก็ต้องมาปิดนะครับเพราะว่า
ทิ้งเลยครับเหมือนคู่นี้
มันจะไม่มีตัวตัดนะครับ อันนี้
ไม่รู้ว่าอะไรจะเราโดน
ก็นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ
แต่ว่าดูว่าจะทดกี่นาทีครับ
อีกแค่นาทีเดียวนะครับ
มีกาน้ำร้อนสักหนึ่งตัวเผอิญมันช็อตนะครับ
เกมก็ไหลลื่น
เราก็ดูวิเคราะห์แล้วแก้ไขได้ เอาไปใช้งานต่อได้นะครับ
เลยแต่ว่า
สามารถต้มชงกาแฟได้อีก
ไม่อยู่ บอลของเรา
นะครับก็ไม่เสียหายอะไรมากครับ
อยู่
สามารถใช้ได้ต่อ
ยังเอาตัวรอดได้
ก็สำหรับคลิปดีๆก็นำมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับวิธีการซ่อมกาน้ำร้อนแบบ
ยกขวา มาเกิดพ้นมาช่วงถือว่าจะปิดจ็อบในครึ่งแรกได้ครับเราจะ
เอามาใช้งานต่อได้นะครับอันนี้เราก็ไปหา
ที่ ขวาขวา
หลอดไฟหม้อข้าวนะครับหรือหลอดไฟ
ติดล็อก มุมนะครับ
ปลั๊กไฟแบบนี้ก็ได้นะครับนี่มันมีหลอดแดงๆเงี้ย
เตะมุม
เริ่มที่จะได้ส่งแต่ว่าสุดท้ายเองก็ยังไม่ได้
แล้วเราไปซื้อมาก็ได้ครับตัวละ10 บาทก็มาใส่ เพื่อให้รู้ว่าเราเสียบปลั๊กแล้วไฟเข้านะครับเนาะ
ให้ทางด้านของสุรินทร์ได้ออกแรงนะครับต้องชมเหลี่ยมของ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรดีนำฝากเพื่อนอีกคลิปนี้สวัสดีครับ
ที่ตัดไว้ได้ดีมาก ก็เป็น